จากทาง เดิม ก็ชารี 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 ก็ชารี
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่น่ารักของลูกสาวนะคะธิดาน้อยของพ่อพ่อแม่แม่ น่ารักมากๆนะคะ ชุดไหนนะคะแบบไหนหนูก็น่ารักนะคะแน่ๆเสียงเพราะมากนะคะ ฟังแล้วมีความสุขหนูคือขวัญใจมหาชนขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่ทั่วโลก วันนี้นะคะธิดาน้อยของเรา ทำอะไรก็ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นขวัญใจมหาชนเป็นขวัญใจของพ่อพ่อแม่แม่ยุค 90 ใช่ไหมว่าอะไรนะ พี่ปิงบอกว่าค่ะแม่ยุค 90 ไม่ใช่อายุ 90 นะคะยุค 90 นะคะขอเพลงนะคะ <laughs> เอ้ยน่ารักนะคะดูยังไงก็ไม่เบื่อเพลงอะไรก็เพราะไปหมดนะคะ หนูนะคะ สาวน้อยคนเก่งนะคะจะเป็นสาวน้อยจะเป็นหนุ่มน้อยอะไรก็ได้หมดนะคะแม่แม่รักหนูรักที่เป็นตัวหนูนะคะแอดย่านะคะ รักหนู คิดถึงหนูมากเลยสักวันจะได้เจอนะคะ สุดยอดที่สุดเลยนะคะ ธิดาน้อยของเรานะคะ ธิดาลูกทุ่งคนใหม่ของเมืองไทยนะคะแม่พึ่งน้อยนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะ สี่กษัตริย์นะคะ ลูกขอเก้าชั้นนะคะ
ก็ชาลีชมงามสี และกัน ระยา แก้วกัน กุมารี ออกตามเสด็จ แต่สามีเดินเจ้า เจ้าดี ประ สี ประสานเราจากทาง เราเดิน พระเวสสันดรสู เรียวลงทาง ก็ชาลีชมงามสี และกัน ระยา แก้วกัน กุมารี ออกตามเสด็จ แต่สามีเดินเจ้า เจ้าดี ประ สี ประสานเราจากทางเราเดิน พระเวสสันดรสูเรียวลงทาง ก็ชาลีชมงามสี และกัน ระยา แก้วกัน กุมารี ออกตามเสด็จ แต่สามีเดินเจ้า เจ้าดี ประ สี ประสาน